สวัสดีครับเคนกี่ครับ วันนี้เราจะมาเที่ยววัดอินทารามกันครับ อ่าโชคดีตอนนี้เราอยู่กันที่วัดอินทารามวรวิหารครับ เป็นวัดที่สำคัญสมัยกรุงธนบุรีครับ และก็เป็นวัดประจำของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับตามมา มาถึงที่นี่แล้วต้องทำความแม่หลวงตกใจ ต้องทำความเคารพ เจ้าตากก่อน ทำความเคารพเจ้าตาก โชคดีครับ อันนี้เป็นบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ โอ้มีถุงเซเว่นด้วย ตรงนู้นเป็นอุโบสถหลังใหญ่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันครับ Let's go วันนี้คนมากันเต็มไปหมดเลย คันกี่ว่าคันกี่โชคดีนะที่มาวันนี้ เหมือนจะมีทัวร์สำคัญอยู่ จริงๆต้องต้องเกรงใจก่อนนะเพราะว่าเขาเปิดโบสถ์มาไม่เกี่ยวกับเรา เราเข้ามาเอง แต่ยังไงก็รู้สึกโชคดีที่ได้ชมความสวยงามข้างในครับ ข้างในเป็นของเก่าทั้งหมดเลยยังไม่ได้รับการ renovate ใดๆทั้งสิ้นครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตรงนี้กันต่อครับ Let's go
Trying to catch your eye, but you walk on by. Gonna find a way to make you mine. You know you're on my mind almost all the time. Everything about you makes me feel right.
โอ้แมวหนี อย่าหนี <laughs> อ๋อวันนี้ อันนี้ปิด เสียดายมากทุกคน อดดู บุตรดา mini heart เลย เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนตรงนู้นกันครับ ตรงนู้นมีของดีหลายอย่างเลย เริ่มแรกอันนี้ เป็นบุตรานอน อืม องค์ใหญ่มากทุกคน ดูเพนติ้งก็ค่อนข้างเก่าและเลือนลางมากแล้ว ต่อไป เราจะไปที่บ้านอีกหลัง อันนี้เป็นส่วน หน้าวัดนะทุกคน อู้มีนางแบบด้วย เอ๊ะ อันนี้มี สแตร์ให้ขึ้นไปข้างบนอีกขั้น ว้า เป็น พระองค์เล็กๆ แล้วก็มีรอยตีนบุตรขั้นกีได้ความรู้ใหม่มาอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่ควรเอาเหรียญมาวางไว้บริเวณนี้ เพราะว่ามันจะเป็นการทำลายโบราณวัตถุ เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปขั้นกีจะไม่เล่นวางเหรียญอีกแล้วครับ <laughs> ทำความเคารพบุตรก่อน เพนจริงก็ค่อนข้างเก่าแก่เหมือนกัน เลื่อนหลางไปตามกาลเวลา โอเคครับ เดี๋ยวเราไปอีกหลังหนึ่งต่อครับ แดดร้อนมากเลยทุกคน อันนี้เป็น อู้ อันนี้เป็น บุดานอนหงาย เอ้า ทำไมมีตีนโผล่ออกมาอย่างนี้ สี่คนนี้ อ๋อ นี่มีซาพาตาคิคุ สี่คนนี้ วายบุดาที่สลีปอยู่ในกล่อง โอ้ บุดาตายแล้ว โอ้ ไม่ใช่ เป็นบุดาอยู่ในกล่อง ว้าว มีเงินด้วย อย่าไปยุ่ง ท่านกี่จับส้นตีนบุตดาด้วย เป็นสิริประมงคล โอเคครับ เดี๋ยวเราไปอีกหลังหนึ่งกันครับ อ่า อันนี้ก็เป็นบุตดานอนเหมือนกัน ว้า เพนจริงก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์เกือบร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าน่าจะลบเลือนไปตามเพราะว่าน้ำท่วม อู้ สไปเดอร์ แมงมุม เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันต่อครับ Let's go
Speak to me, I feel like giving it up on my knees. Sometimes it's never enough. Begging, please. Feel like I'm losing my touch. Can you hear me?
โชกีตอนนี้ขันกีก็อยู่ที่วิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินละนี่ ตรงนู้น ทุกคนดู เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับตามมาชาดาสมเด็จ สมเด็จพระเจ้าตากสิน อันนี้เป็นแท่นบรรทมของสมเด็จพระเจ้าตากสิน ถ้าเป็น ถ้าเป็นที่วัดอรุณจะมีให้ลอดข้างล่างด้วย แต่ว่าที่นี่ลอดไม่ได้นะทุกคนดู เตี้ยมากนะ งั้นเดี๋ยวเราอยู่แค่ตรงนี้พอ โอเคพอแล้ว <laughs> โอ๊ยออกก่อน ถ้าอยากไปลอดของ ถ้าอยากไปลอดต้องไปลอดที่วัดอรุณครับ ด้านหลังนี้เป็นหลวงพ่อดำครับ หลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์มากนะทุกคน เคย เคยช่วยตำรวจจับโจรหนหนึ่ง ครั้งนั้นมีคนมาขโมยของที่วัด แล้วมาขโมยของในวัดนี่แหละ พอมาถึงในวิหารนี้ ก็เห็นคนตะโกนเสียงดังน่ากลัว แล้วก็มีคนขี่ม้าถือดาบ ก็เลยวิ่งหนีออกไป อันนี้เป็นเรื่องเล่าสมัยก่อน คันกี่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ เอออันนี้ทุกคนเป็นน้ำมนต์ดื่มได้ Cheers. สิริมงคลกับตัวครับ เดี๋ยวเราจะมาเขย่าเซียมซีกันครับ เอ๊ะได้เบอร์ เบอร์เนี่ยทุกคน ทุกคนว่าเบอร์สิบใช่ไหม เบอร์สิบเซียมซีเบอร์สิบ นี่ เขาบอกว่า It's like you are in a trance and hardly say a word. Your fate could not be in it intuited for you who are จะอ่านภาษาอังกฤษทำไม ใบที่สิบหยิบยกตกกับใบ เหมือนได้นอนหลับแล้วกลับฝัน จะพูดจาแสนยากลำบากคัน ไม่รู้วันเป็นตายวายชีวา แม้นทำลูกในท้องต้องเป็นหญิง แม้นทำสิ่งของหายอย่าหายหมา แสนยากที่จะพบพระเจ้าตา ถามใครว่าหายยากลำบากตาย ถามหาคู่สมสู่ พี่พ่มผัก ว่าคงจักได้สมอารมณ์หมาย ถามหาลาภไม่ดีเป็นชีวาย ระวังกายไว้ให้มันทุกวันเอ้ยเอ่ยแง่แปลว่าไม่ดีใช่ไหม ประมาณให้ระวังตัวไว้ว่าจะเป็นใคร แถมจะดวงสวย ถ้ามีลูกต้องเป็นผู้หญิง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่กันต่อครับ Let's go.
Where did we both get so cold? Both get so cold, spending all their time Alone and I together. Where did all the passion go? The passion go, moving like a rolling stone.
อันนี้เป็นดีเจที่บรรจุอัฐิของพระเจ้าตาก ส่วนอันนี้เป็นที่ใส่อัฐิของพระมหาคุมเหสี เสียดายที่วิหารด้านใน is under construction เลยอดดูสำคัญเลยทุกคน สวัสดีทุกคนรู้ไหมตรงนี้ เมื่อห้าปีก่อนเคยมีเด็กมาจมน้ำตายด้วย เป็นเด็กตอนนั้นเด็กอายุสิบสี่กระโดดน้ำเล่นกับเพื่อนตรงนี้ แล้วกระโดดน้ำเล่นแล้วหายไปเลย พบอีกทีกลายเป็นศพไปแล้ว ทุกคนอยากฟังเรื่องลี้ลับไหม เดี๋ยวเคนกีจะเล่าให้ฟัง จริงๆวัดนี้เคยได้ชื่อว่าเป็นวัดที่ผีดุอีกแห่งหนึ่งของฝั่งธนเลย พอๆกับวัดสารคืนเลยที่เราเคยไปมา วัดนี้จริงๆมีสามวัดที่เดินถึงการคอนเนคกันก็คือ วัดอินทาราม วัดจันทาราม แล้วก็วัดราชคฤห์ชกีและเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งเคยมีเหตุการณ์ไฟไหม้ตลาดพลูจับบ้านต้นเพลิงได้เป็นสองพี่น้องลอบวางเพลิงเพื่อเอาเงินประกัน เชิงคูมีความผิดในมาตรา สิบเจ็ด ฐานสร้างความเสียหายแด่ส่วนรวม มาตรา มหนึ่งเจ็ด นี้คือไม่มีการขึ้นศาลอะไรใดๆเลย มาถึงจับตัวได้ก็ประหารชีวิตเลย ก็เลยถูกจับประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าบริเวณหน้าวัดตรงนี้เลยทุกคน คนเฒ่าคนแก่สมัยนั้นเล่าให้ฟังว่า ตรงนี้มีคนมายืนดูคนถูกประหารเต็มเลยครับ แล้วผู้ต้องหาสองคนก็ยังยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิตว่าตัวเองไม่ใช่คนผิด และตรงนี้ทั้งหมดเขาว่ากันว่าเป็นรอยเลือดรอยกระสุนคราบสมองกระจายเต็มตรงนี้ไปหมดเลย แต่ปัจจุบันน่าจะหายไปตามกาลเวลาแล้วทุกคน แต่ก็อุ๊ยแต่ก็มีอีกความมีอีกความเชื่อหนึ่งบอกว่าทั้งสองคนไม่ใช่คนผิด แต่ทั้งสองคนเป็นแพะรับบาปเพราะว่าทั้งสองคนเป็นคนจีนและคนที่มีอำนาจสมัยนั้นไม่ค่อยชอบคนจีนเท่าไหร่ เลยอยากจะเชือดไก่ให้ลิงดูโดยการอ้างมาตรา สิบเจ็ด มาใช้ทำลายกัน น่ากลัวนะ และสมัยก่อนบริเวณนี้ทุกคนยังไม่มีถนนแบบนี้นะ ตอนกลางคืนจะเปลี่ยวมากๆมีคนเคยพบว่ามีคนตัวเปียกเลือดสองคนยืนอยู่หน้ากำแพงวัดจงหนีบางจงนูนบางแล้วก็ร้องไห้บอกฉันไม่ผิดฉันไม่ผิด และบางทีก็ไปโผล่แถววัดจันทารามตรงนู้นก็มี แต่ปัจจุบันก็ค่อยๆหายไปตามกาลเวลาเรื่องสยองขวัญ
Hiding from the change that is on its way, holding tightly on to what we know. But in the end I know that we'll be okay. Just gotta find the strength to let it go.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับทริปเที่ยววัดอินทารามของเราในวันนี้ครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และสาระ เท่าที่คันกีจะสามารถถ่ายทอดได้นะครับ โอเคครับไว้คราวหน้ามาเจอกันใหม่กับคันกีนะครับแต่จะเป็นที่ไหนต้องไปลุ้นกันอีกทีนะครับบ๊ายบายครับ